แน่นอนนี่คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ Toyota Fortuner 2026 ภาษาไทยความยาวประมาณ 600 คำสำหรับวิดีโอ YouTube โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยการต้อนรับกลับ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถ SUV ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย นั่นก็คือ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคนตั้งตารอ ทั้งจากแฟนๆ Toyota และผู้ที่มองหารถอเนกประสงค์ที่คุ้มค่า แข็งแกร่งและเหมาะกับถนนเมืองไทยอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Toyota Fortuner 2026 มาในรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มความบึกบึนและความมั่นใจฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจน ไฟหน้าเลดทรงเรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมส่วนกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ต และมีความสูงจากพื้นพอสมควรเหมาะกับการลุยทุกเส้นทางล้อแม็กใหม่ขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมความหรูหราและความแกร่งไปพร้อมกัน ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่แบบ Light Guiding ช่วยให้ดูหรูหรายิ่งขึ้นในภาพรวม Fortuner 2026 ยังคงคอนเซปต์ SUV สไตล์พรีเมียมแต่มีการปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ตและทันสมัยยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความหรูหราระดับพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เบาะหนังแท้คุณภาพดีนั่งสบายแผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมวัสดุ soft touch และตกแต่งด้วยวัสดุสีเมทัลลิกหรือไม้ ขึ้นอยู่กับรุ่นระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด 9 หรือ 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเสียงจาก JBL ในรุ่นสูงสุดที่ให้เสียงกระหึ่มคมชัดช่องแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารแถวหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับระดับได้ พร้อมหน้าจอมิดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบระบบปรับอากาศอัตโนมัติ 2 โซน และมีระบบ Wireless Charger เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นโดยรวมแล้วภายในของ Fortuner 2026 ให้ความรู้สึกหรูขึ้นชัดเจนและใส่ใจในรายละเอียดมากกว่ารุ่นก่อน ด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 และ 2.8 ลิตรเทอร์โบ ซึ่งมีการปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น รุ่น 2.8 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแรงบิดกว่า 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะที่ตอบสนองได้ไวขึ้นมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ part time หรือ full time ขึ้นอยู่กับรุ่นระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความนุ่มนวลขณะขับขี่โดยเฉพาะบนถนนขรุขระ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการลุยทางลาดชัน และระบบช่วยออกตัวบนทางชันที่ทำให้ขับ Fortuner ในทุกเส้นทางได้มั่นใจยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ก็ถูกติดตั้งมาให้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและ Cruise Control แบบแปรผันอัตโนมัติ มาถึงราคากันบ้างครับ Toyota Fortuner 2026 เปิดราคาที่ประมาณ 1,400,000 บาทในรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะถึง 1,850,000 บาทในรุ่นสูงสุด GR Sport ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบต่างๆ ที่ติดตั้งมาให้ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งความหรูหราเทคโนโลยี และสมรรถนะก็ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไม่น้อย สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่ขับขี่สบายใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันและพร้อมลุยในทุกสภาพถนน Toyota Fortuner 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือผู้ที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องรูปลักษณ์ สมรรถนะและความปลอดภัย